โรคโควิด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 ฟังแล้วอิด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 
โรคโควิด-19 อันตรายแต่ป้องกันได้เด้อพี่น้อง ป้องกันโดยการหมั่นล้างมือด้วยน้ำสะอาด สบู่ แอลกอฮอล์หรือเจลล้างมือ ปิดปากและจมูก เวลาไอหรือจาม ด้วยกระดาษทิชชู่หรือต้นแขนด้านใน หลีกเลี่ยงการสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ที่มีอาการของโรคทางเดินหายใจ และหมั่นสวมใส่หน้ากากอนามัยอยู่เสมอ บ่ใส่ของใช้ส่วนตัวร่วมกับผู้อื่น บ่สัมผัสหรืออยู่ใกล้สัตว์ที่ป่วยหรือตาย ปรุงอาหารให้สุกด้วยความร้อน และอย่าลืมเว้นระยะห่างทางสังคม เช่น ยืน นั่ง ต้องห่างกัน 1-2 เมตร งดการรวมตัวกันในสถานศึกษา ที่ทำงาน หรือสถานบันเทิงต่างๆ เป็นต้น หากมีข้อสงสัย สอบถามเพิ่มเติมได้ที่สาธารณสุขใกล้บ้าน หรือโทรสายด่วน 1422 กรมควบคุมโรคตลอด 24 ชั่วโมง อย่าลืมเด้อ โรคโควิด-19 อันตราย แต่ก็ป้องกันได้ ด้วยความห่วงใยจากเทศบาลเมืองหนองสำโรง อำเภอเมืองอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี
โรคโควิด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 ฟังแล้วอิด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 พวกผมกลัวโรคโควิดแต่ที่กลัวแฮมอันก็คือโรคตังวีด